สวัสดีครับ
สวัสดีมากมายครับ
สวัสดีไก่กองครับ
พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการเวทีทอง
เวทีทอง
ทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาบ่ายโมงสิบห้าทางช่อง Workpoint กดเลขยี่สิบสามเจอกันเล
เย้
ย เย่ไหมมึงเย่ทำไม
เราพร้อมจะสนุกสนานกับคุณผู้ชมไง
ครับผม
ในสตูก็พร้อมจะสนุกกับเราเช่นกันก่อนบันเทิงผมถามนิดนึงได้ไหม
อะไรฮะ
มึงแต่งตัวอะไรมาพี่แจ๊ด
อะไรนะ
แต่งตัวอะไรมา
ครับผมนั่งส่องกระจกกูเหมือนค้างคาวแม่ไก่บ้าง แต่เขาหาเสื้อผ้าดีๆให้เราใส่เรื่อย
ใช่เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงสงกรานต์
นะครับผม ครับผม
สงกรานต์ก็เรียกว่าเล่นนงเล่นน้ำการแต่งตัวลายดอกการสนุกสนานนะครับ
ครับผม
ซึ่งบางทีก็ดอกเยอะไปนิดนึงนะ
อ่าเอาในทีวีมันต้องดูเวอร์วังกว่าคนอื่นเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ นะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้น topic ที่เราจะคุยกันในรายการเวทีทองวันนี้ครับพี่แจ๊สครับ
ฮะ
สงกรานต์แบบนี้ก็เข้าสู่ช่วงฤดูร้อนของประเทศไทยละ
อ่า
อากาศแต่ละปีก็ร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนขึ้นเพราะฉะนั้นเรามาคุยกันดีกว่าว่าอากาศร้อนแบบนี้มาทำสิ่งนี้ดีกว่า
อ่า อ่าคุณมีวิธีไหมอากาศเวลาร้อน
จริงผมไม่ค่อยเครียดเรื่องร้อนเท่าไหร่นะ
ๆทำไมฮะ
บางคนก็เครียดเอ้ยร้อนอากาศร้อนน่ารำคาญจังเลยแต่บางคนมัน
อืม
ก็มีข้อดีของมันอะไปตากผ้าเลย
อืม
ใช่ป่ะอากาศร้อนตากผ้าก็ไม่เหม็นอับด้วย
เออ
เออซักผ้ามาเปียกๆเปียกๆเลยไม่ต้องบิดด้วยไปตากสิบนาทีหายแล้ว
อืม อืมมันก็ดีเรื่องตากผ้าอืม
ใช่อืม
ยังไงจะเอาไงต่อดิ
ไม่มีอะไร
ฮะจะเอาไงต่อดิ
แล้วคุณแจ๊สล่ะคุณมีวิธีไหมฮะ
อ่าวิธีนะฮะ
อากาศร้อนๆแบบนี้คุณทำอะไร
อากาศร้อนๆนะก็ต้องหาอะไรเย็นๆดิ
เช่น
ถูกไหม
อืม
อ่ะกินข้าวก็ต้องเป็นเย็นตาโฟ
เออ
นะเป็นแผลเป็นอะไรพวกนี้ก็ทาเย็นเตรก
เอ้ย
นะฮะแล้วก็หรือว่าใส่แว่นก็ได้ใส่แว่นก็คลายร้อน
ทำไมอ่ะ
มันมีเย็นอ่ะแล้วตอนนี้คุณมี เรื่องราวการเขาเรียกว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันต้องก้าวต่อไปเรื่อยๆ
แป๊บนึง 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 มีเย็นอะไรเขาเรียกเลนเขาเรียกเลน
ฮะ ฮะ เด็กพูดไม่ชัดในเย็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 นเออแว่นมีเย็นนะครับผม
อ๋อเย็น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 
อุ้ยเย็นเจี๊ยบ นะฮะครับผมแต่ที่ต้องมาถามนะฮะแขกรับเชิญของเราดีกว่านะครับบอกว่าเขามีวิธีคลายร้อนยังไงกันบ้างนะครับผมพบกับคุณแกงส้มนะครับผมหมอกล้องและคุณล
ครับ เออ เอ๊
ี
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ นะฮะโอ้โห
เดี๋ยว
นี่โห
ก็เป็น
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งขอดูเย็นหน่อย
อะไร เลนนะเลนนะครับผม
เออดูเย็น เมื่อกี้เมื่อกี้นั่งอยู่โอ้โหเสียงแอร์นี่กระหึ่มเลยพี่
เย็นเลยฮะครับผมอ่า
เย็นเลยฮะ สุดยอดจริง
ไม่มีคนดูพากูท้อไปด้วย
เออ
เรียกว่าเป็นสามหนุ่มหล่อนะพี่แจ๊ดนะ
นะฮะ ครับผม โอ้โหหน้าตาดีจริง
เสียงกรี๊ดดังกึกก้องในสตูดิโอของเราเลยนะครับสามหนุ่มหล่อมีวิธีการทำอย่างไรบ้างในอากาศร้อนแบบนี้
นะฮะ อืม
คุณลีก่อนเลย
คุณลีฮะ
ถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนจะชอบออกไปเล่นน้ำ
อ่า
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไปแล้วฮะ
ทำไมฮะ
รู้สึกว่าอยู่บ้านไหว้พ่อแม่เหมือนไหว้พระในบ้านรู้สึกเย็นใจ
โอ้ย
โอ้โห
ตอบหล่อเลยอะ
นี่ ความเย็นของเขาที่แผ่มาถึงตรงนี้เลยนะ
ใช่ครับ
ครับผมแผ่มามากนะครับผม
ใช่ฮะ
อยู่กับคุณพ่อคุณแม่รดน้ำดำหัวท่าน
วิธีคลายร้อน
ใช่ครับใช่ฮะ
เย็นใจนะครับนี่คือของน้องลีนะ
อ่าครับ อ่าครับผม
พี่หมอกล้องเหรอครับพี่
หมอกล้องฮะ
เข้าที่ทำงาน
ที่ทำงาน
ทำงานเลย
ก็คือไปใช้
โรง
ใช่
แอร์
พยาบาลอะไรพวกนี้
ไปใช้แอร์ที่ทำงาน
ไปใช้แอร์ที่อื่นโอ้
อ๋อ ครับผม
โหนี่สายประหยัดตังค์นะเนี่ย
ถูกต้อง
ครับผมแต่
ใช่อาศัยว่า
ดอยดอยแอร์บริษัท
พอเวลาเลิกงานแล้วก็ไม่ไปกลับเดี๋ยวทำโอ
อ่าครับผมอันนี้อ่ะคือถือว่าเขาเรียกว่าช่วยได้นะครับผมเพราะที่ปกติที่ทำงานมีที่เย็นๆ
ครับ อืม
แต่บริษัทไหนเอาฮะ ไม่มีเย็นเท่าที่นี่อีกแล้ว บริษัท Workpoint เนี่ยบางท่านผู้ชมเนี่ยกำลังดูอยู่ยังไม่ทราบนะคิดว่าไอ้พูดเล่นกันหรือเปล่าหนาวลองมา
เออ
หนาว
ดูฮะ อยากให้ท่านลองมาดูผมใส่ชุดอย่างเงี้ย
เจี๊ยบ
เนี่ยใส่ชุดอย่างเงี้ยยังเย็นน่ะหมอกล้องมาดูไม่เห็นข้อมือเลยดูเนี่ย เผลอไปกอดอกเผลอไปกอดอก
อากาศเนี่ยมันเย็นมากจนป่วย
ครับผม
ตัวเริ่มออกดอกแล้วครับเนี่ย
ครับผมจะบ้าเหรอคนไม่กระบองเพชร
โอ้โห
นะฮะ ไม่น่าเชื่อ
เขาเรียกว่ารักษาความสดใหม่ของศิลปินไงคือผมต้องบอกอย่างนี้ว่าแกงส้มเนี่ยหลายคนก็เห็นเขาเป็นนักร้อง
อืมครับ
เป็นเต้นเต้น performance ดีจริงๆเขาทำเบื้องหลังเก่งด้วยทำพงทำเพลงเองเปิดช่องเองด้วย
ใช่ครับ ใช่ แต่ว่าเบื้องหน้าผมก็ชอบนะผมไม่ทำเบื้องหลังเก่งอย่างเดียวเบื้องหน้าผมก็ชอบ
อ่า
เอาทุกเบื้อง
ด้วย
เอา
ใช่เอา
เอา
ทุกเบื้อง
ทุกเบื้องใช่ครับ
ทุกเบื้องเอาเบื้องล่างบ้างไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องงานกับแกงส้มกัน
ครับผม
ครับ
แต่ขอเรื่องอากาศร้อนแบบนี้แกงส้มทำอะไรดี
ผมผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะชื่นชอบอันนี้
ครับ
อากาศอากาศร้อนเนี่ยเราต้องชวนคนไปกินไอติม
กินไอติม
ใช่ครับต้องหาคนเหมาะเหมาะแล้วก็ชวนเขาไปกินไอติม
ปกติกินไอติมเนี่ยคุณชอบคุณชอบเลียหรือว่าคุณชอบดูดมัน
อันนี้ต้องถาม
คุณต้องถามว่าชอบรสอะไรครับ
เออ
ชอบรสอะไรเหรอ
ทำไม
คุณไม่ได้
ชอบรส
ทำไมคุณถาม
ถาม action ครับคุณอุ่นครับ
อะไรดีกว่า
หาคนไปกินไอติมด้วยเออ
ทานไอติมดีกว่าทานไอติมจะได้เย็นชื่นใจกัน
ถูกต้องจะได้เย็นชื่นใจครับผม
อ่า
เออนะ
อืม
ครับผมไอ้ในค่ายคุณมานั่งได้นะนั่งมานั่งนี่มา
ได้ใช่ไหมครับ ได้เร็ว
นั่งไปเออยืนทำตรงนั้นมานี่
ยืน
ยืนทำอะไรทำอะไร
อ๋อนี่ยืนทำยืนทำอะไรตรงนั้นอ่ามามาหน่อย
มายืนดูตรงอัฒจันทร์ได้ครับ
ใช่ใช่
อ่า
อันนี้เรียกว่าค่ายอะไรแกงส้มมันมีชื่อค่ายชื่อวงไหม
อ่า
ชื่อชื่อค่ายผมชื่อ Original Me Entertainment ครับผมแล้วก็เด็กๆเนี่ยที่เดินมาเป็นบอยแบนด์สี่คน
อ่า
อืม
เพิ่งเปิดตัวเลยชื่อวงว่า Twix
ทวิกส์
Twix
ทวิกส์
ใช่ครับ Twix
ปล่อยซิงเกิลออกมาแล้วชื่อว่า
ใช่ครับปล่อย ชื่อเพลงชื่อว่าไม่ได้โม้ครับ
ไม่ได้โม้อ่
ไม่
ไม่ได้โม
าครับผม
ได้โม้ครับผม
พี่สมรักเป็นพระเอก
ใช่ครับถูกต้องตอนแรกเกือบแล้วเกือบติดต่อพี่สมรักแล้วนะฮะ
เอ็มวี อ่าครับผมเกือบใช่ไหม
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ทำไมเพลงไม่ได้โม้มันเกี่ยวกับอะไร
คือเพลงไม่ได้โม้เนี่ยมันมันพูดถึงเหมือนกับว่าจริงๆมันคือเพลงจีบหญิงอะพี่
อืม
อืม
แบบเราเราจะเดินบอกเขาว่าแบบเนี่ยเธอทำให้ฉันฉันกลับมาเหมือนมีชีวิตเลยอะที่เห็นหน้าเธอฉันแบบฉันเหมือนกลับมาจากคนตายอะกลายเป็นคนมีชีวิตขึ้นมา
ครับ อื
ฉันพูดจริงนะฉันไม่ได้โม้เออในเพลงมันพูดประมาณนี้
ครับผม
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งเพลงนี้แกงส้มแต่งเองป่ะ
ใช่ครับเป็นเป็นทีมผมแต่งครับแล้วก็ผมเขียนเนื้อเองด้วยครับผมใช่ครับ
แล้วมีท่าเต้นมีอะไรไหม
มีครับมีครับ
อ๋อถ้าเป็นเป็นถ้าเป็นแบบว่าศิลปินกลุ่มๆเนี่ยต้องมีท่าเต้นอยู่แล้ว
ท่าเต้นครับ
ไหวไหม
ไหวป่ะไหวป่ะ
มาลองไหมมาลองไหม
มาลองไหม
มามาข้างบนเลยข้างบนข้างบนดีกว่าข้างบนดีกว่าข้างบนดีกว่า
เสียงปรบมือต้อนรับ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราทำความรู้จักกันขอชื่อเล่นสั้นๆดีกว่า
ครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อสแตมนะครับ เป็น leader วง Twigs ครับ
อ่า
ครับ โอมครับ เป็น main dance ครับ
ชื่อใกล้ชิดครับ เป็น main vocal ครับ
ชื่อแดนนี่ครับ เป็น visual แล้วก็น้องเล็กสุดครับผม
ครับผมอ่ะชื่อแดนสี่นะฮะ อยู่ความเป็น
อันนั้นแดนนี่
ครับผมเป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องแดนนี่
แดนสี่ฮะครับผมติดคดีสองมัด
โอ้ยังไม่พ้นโทษด้วย
ครับผม
พี่แจ๊ดให้น้องๆโชว์โชว์เต้นหน่อยไหมมันจะมี step การเต้นอะไรไหม
อย่างเดียว เต้นอย่างเดียวท่อนฮุกเต้นท่อนฮุกอย่างเดียวนะฮะ
พูดจริงๆนะไม่ได้โม้ โม้
เฮ้ย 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 เออประมาณนี้ประมาณนี้
นี่คือเพลงไม่ได้โม้ในรูปแบบการเต้นแบบแบบแบบเกาหลีเกาหลีนิด
ใช่ครับมีความ Korea ฮิปฮอปนิดนึงครับ
ไปติดตามฟังได้ที่ช่อง
เอ่อเอ่อ YouTube นะครับ โอ จี มี Entertainment นะครับผมก็ฝากน้องๆ Twigs ด้วยเป็นบอยแบนด์หน้าใหม่มาสร้างกระแสกับ T-Pop นะครับยังไงฝากด้วยแล้วกันครับผม
ครับผมเสียงปรบมือให้กับ Twigs น้องสี่คนเชิญครับ
อ่าโอเควันนี้ทั้งสามท่านพร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
อ่าถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
เย้ ใครอยู่ไหนบ้างนะ
วันนี้นะพี่แจ๊ดหนุ่มหล่ออยู่กับเราสามคนเลย
ครับ
จะดูกันนะครับว่าสุดท้ายใครจะได้เข้าไปชิงทองกับเราซึ่งตอนชิงทองเนี่ยจะมีความเกี่ยวพันกับอากาศร้อนๆแบบนี้ด้วยเรื่องราวจะเป็นยังไงรอติดตามครับพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมากับพวกเรา
เวทีทอง
มีสองพยางค์ครับพร้อมแล้วเริ่มครับ
วิ่งลู่
ยังไม่ใช่ครับ
วิ่งราว
ไม่ใช่ครับ
อะไรอะโดด
มีคำว่าโดดครับโดดพยางค์แรกครับ
โดดเรียนโดด โดด
ยังไม่ใกล้เคียงครับ
ยากอ่ะ
เฮ้ยอ๋ออะไรวะเอ้า
พี่หมอกล้องครับ โดดอะไรพร้อมแล้วเริ่มครับ
โดดเด่น
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่โดดเด่นนะ
ไม่ใช่ฮะ